นี่ดอกเล็กๆน่ารักมากเลยนะคะ มันคือต้นจันแดงนะคะ มาจากภาคใต้ ตอนแรกนะคะ คือเราอะเอามาเป็นแบบนี้ แต่ตอนนี้มันมีแบบนี้ <chuckles> มีดอกด้วยหอมมากทุกคน <sighs> หอมเหมือนแบบ เหมือนแบบกลิ่นแบบน้ำ น้ำผึ้งอะ หอมเหมือนกลิ่นน้ำผึ้งป่าทุกคน ถ้าใครเคยแบบ อ่า ชิมน้ำผึ้งที่มาจากป่าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ คือหอมอย่างนั้นเลย แล้วก็หอมแบบนานมาก ถ้าแบบว่าใครอะชอบต้นไม้ที่มันหอมๆนะ อันเนี้ยคือแบบหอมมาก แล้วเนี่ยคือบานสองครั้งแล้วทุกคน เนี่ยดูสิ เนี่ยกิ่งยาวมาก ก้านดอกยาวมาก หอมมาก ตอนแรกอะนะ ก็นึกว่าเป็นแบบ เออ หอมกลิ่นดอกไอ ดอกลำไย เพราะว่าต้นลำไยอยู่ตรงนี้ แต่ว่าตอนนี้คือลำไยมัน มันแบบติดผลแล้วไง มันก็เลยแบบไม่มีดอก ก็แปลว่าคือหอมไอ้ดอกนี้ ทุกคนหอมมาก คืออยากจะเอาแบบคารูจมูก <laughs> นะ คือถ้าสมมติว่าใครแบบกำลังสร้างบ้านหรือว่า อ่า เลือกหาดอกไม้หอมๆไปปลูกอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เราแนะนำเลยว่าต้นจัน จันแดงนะทุกคน เป็นต้นแบบนี้นะ นี่ ต้นแบบนี้ เออ ไม่ ไม่เคยคิดอะว่ามัน มันมีดอกอะ <laughs> คือตอนแรกสั่งซื้อมาเพราะว่ามันสวยใช่ไหม แบบว่าเป็นกิ่งขึ้นมาแล้วก็มีใบเป็นพุ่มเนาะ กลายเป็นว่าออกดอกทุกคนสวยมาก ดอกก็สวย แล้วก็หอมอีกต่างหากนะ อันนี้บานเป็นครั้งที่สองแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็เป็น อ่า เดือนพฤษภาเนาะ บาน บานครั้งแรกนี่น่าจะประมาณมีนาหรือว่ามกราอะไรทำนองนั้นนะคะทุกคน มันหอมอะ หอมมากเลยอะ เนี่ยดูสิ มีผึ้งมาด้วยเนี่ย เห็นไหม มิน่าล่ะมันหอมแบบเหมือนน้ำผึ้งในป่า ก็คือแบบ เออ ผึ้งก็ยังมาเอาแบบน้ำหวาน น้ำหวานไป ไปทำรังตัวเองนะ นี่ในธรรมชาติการันตีเลยนะคะว่าหอม หอมจริงๆ ต้นจันแดงนะคะทุกคน ไม่ได้มาขายของแต่อย่างใดนะ แต่ว่าแบบ เออ อยาก อยากให้คนรู้จักว่าต้นเนี้ย มัน มันมีดอกนะคะ แล้วก็เราก็นึกว่าต้นเนี้ยมันแบบเป็น เป็นต้นไม้ที่ไม่มีดอกไง แต่ว่าเออ พอดอกออกมาแล้วก็เออ ยังตกใจอยู่ แล้วก็หอมมากๆด้วยนะคะ <coughs> เดี๋ยวไว้จะแอบถ่ายระหว่างวันให้ดูนะคะ ว่ามีผีเสื้อมีแมลงอะไรมาตอมมันเยอะแยะเลยนะคะ นี่ พูดถึงก็มาเลยนะคะ ผีเสื้อ